สวัสดีครับพบกับช่อง Lyndon Learn Channel นะครับ จะมาทำวิธีพับกระดาษเครื่องบิน Tupolev Tu-144 นะครับ แล้ว Tu-144 นี่คืออะไร Tupolev Tu-144 เนี่ยครับเป็นเครื่องบินที่ในสมัยก่อนนะครับสหภาพโซเวียตได้ผลิตขึ้นมาเพื่อแข่งกับเครื่องบิน BOAC Concorde ครับนะเป็นเครื่องบินไอพ่นโดยสารที่ผลิตมาก่อน Concorde เป็นลำแรกครับ ผลิตก่อน Concorde แค่2เฉียดไปแค่ 2 เดือนเองครับ จะมาเล่าเรื่องทฤษฎีด้วยครับ แล้วก็วิธีพับครับ อันดับแรกเราก็มาเข้าเรื่องตัวโมเดลก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือตัวโมเดลของ TU-144 ทั้งหมดครับ นี่ อันนี้คือตัวโมเดล TU-144 ทั้งหมด อันนี้ตรงนี้ครับที่มันเป็นแบบว่าเป็นร่องแบบเนี้ย เป็นร่องแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบผืนผ้าอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า elevator elevator นะครับ มันมีหน้าที่ทำให้เครื่องบินนะครับ กดหัวขึ้นหรือเชิดหัวลงครับ นี่ ตรงนี้ elevator นี่ มันจะมีงอขึ้นนิดเล็กนิดเล็กนี้เขาจะเรียกว่า bulkhead นะครับ bulkhead คือตรงนี้ bulkhead นะครับ ในการบินจริงๆนะครับเขาจะเอาไว้ปรับความดันในอากาศเมื่อเครื่องบินบินเกิน 80,000 ฟุต ซึ่งเกิน 80,000 ฟุตนะครับทำให้คนนะครับ ยังไม่สามารถหายใจด้วยตัวเองได้ครับ ต้องมีหน้ากากออกซิเจน ส่วนชิ้นส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า flaperon ครับ flaperon นะครับ มันมีหน้าที่ช่วยให้เครื่องบินนะครับ ไม่โครมไปโครมมาเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยครับทำให้เครื่องบินไม่โครมนะครับ ต่อไปชิ้นส่วนต่อไปนะครับเขาเรียกตรงเนี้ยที่เป็นจะงอยเล็กๆนะครับเขาจะเรียกว่า wind shear wind shear นะครับ มันก็คือลมเฉือน ลมเฉือนก็คือการเปลี่ยนแปลงทิศทางของลมอย่างรวดเร็ว สมมติว่าลมมาทางด้านซ้ายอยู่ๆมันไปด้านขวาอย่างเงี้ยทำให้เครื่องบินนะครับ เสียศูนย์ได้ครับ เนี่ยก็มันต้องมีระบบตรงนี้ครับเขาเรียกตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า wind shear glide ครับ ก็คือมุมร่อนของเมื่อเจอ wind shear wind shear เนี่ยจะทำให้เครื่องบินครับเลี้ยวไปตามลูกศรนี้ครับเลี้ยวไปตามลูกศร อันนี้คือ head ครับคือหัวเครื่องนี่ครับ ต่อไปด้านล่างครับ ด้านล่างอันนี้ครับ ก็คือองศาของปีกที่เราควรจะพับครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีพับด้วย องศาของปีกที่ควรจะพับก็คือจะมีอยู่ประมาณ 15 องศานะครับทีนี้ต่อไปภาพต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือโมเดลของมันเฉยๆนะครับ ไม่มีอธิบายอะไร อันนี้ก็ elevator ตามที่อธิบายมานะครับ นี่อันนี้ก็คือแรงยกนะครับ แรงยกวิธีการทำให้เครื่องบินนะครับ มีแรงยกครับ ก็ต้องมีอย่างนี้ครับ นี่ ถ้าเกิดว่า elevator มันยกขึ้นอย่างนี้ทำให้กระแสลมครับ มันปะมันแบบว่า มันขึ้นด้านบนครับทำให้เครื่องบินนะครับ ด้านท้ายกดหัวลงแล้วด้านหน้าเชิดหัวขึ้น เป็นหลักการแบบนี้ครับ อันนี้คือลมนะครับ เส้นลูกศรนี่คือลมนี่ครับ อันนี้คือองศาที่มันควรจะเชิดหัว และนี่คือลูกศรที่เครื่องบินกำลังจะเชิดหัวขึ้นครับ ต่อไป อันนี้นะครับก็คือท่าทางการบินนะครับ ท่าทางการบินทุกคนสามารถลองอ่านได้นะครับ เราก็จะเข้าสู่การผลิตเครื่องบินก่อนนะครับ ผลิตเครื่องบินจากกระดาษเนี่ยครับ เดี๋ยวจะมาสอนนะครับว่าทำยังไง เนี่ยก่อนอื่นครับนี่เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่า head ครับ ตรงนี้คือ head ตรงนี้คือ wind shear attack ทำให้เครื่องบินนะครับร่อนต่อไม่ได้เมื่อเจอลมเฉือน ต่อไปอันนี้เขาเรียกว่า elevator elevator นะครับมีหน้าที่เมื่อลมนะครับมันมาอย่างนี้ แล้วมันเจอกับ elevator ที่มันงอขึ้นอย่างนี้ทำให้ลมไปข้างบน ลมไปข้างบนปุ๊บทำให้ท้ายเครื่องนะครับ กดหัวลง ท้ายเครื่องกดหัวลงปุ๊บ ด้านหน้ามันก็จะงอเงยขึ้นอย่างนี้ ทีนี้มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ นี่คือด้านหลัง หลายคนอาจจะสงสัยว่าที่เขียนอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของยักษ์นะครับ เครื่องบินยักษ์ของรัสเซียนะครับ นี่ อันนี้คือด้านนี้ด้านบน ด้านล่าง ด้านหลัง สอนพับกัน อันดับแรกครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเส้นไหมครับ เส้นมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ถ้านี่ครับ มีเส้นอย่างนี้เราก็พับเข้าเส้นอย่างนี้เลยครับ อันดับแรกเราต้องพับเข้าเส้นอย่างนี้ โอเคครับ ทุกคนพอได้ร่องแบบนี้แล้ว คนก็เห็นนะครับคนอาจจะเห็น นี่ครับ พอได้ร่องแบบนี้แล้ว เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ พับอย่างนี้ครับ ต่อไปเราก็พับแบบนี้ครับ เห็นเส้นด้านบนสองเส้นไหมครับ พับตามนี้เลย พับอย่างนี้ อย่างนี้เข้าไปด้านในครับ พอได้แบบนี้แล้วจากที่เราทำอย่างนี้พับตามร่อง เราได้อย่างนี้แล้วเราก็ ทีนี้เราก็พับอย่างนี้ครับ พับเข้าอย่างนี้ พับแบบพับย้อนกลับครับ นี่ครับ พอพับย้อนกลับแบบนี้แล้ว เราก็ พับตามเคยครับ พับตามเหมือนเดิมก็คือ พับอย่างนี้เข้าอีกทีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ก็พับแบบนี้เหมือนเดิม พับเข้าอย่างนี้ ได้แล้วพับสองด้านนะครับ ขั้นตอนต่อไป หมุนครับ พับเข้าอีกทีหนึ่งครับ ทำไมครับทำให้มันแบบเรียบแบนๆ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับพับอย่างนี้เลย พับเข้าพับอย่างนี้ ให้ทุกคนนะครับ พับให้มันเกินตรงนี้ครับ พับให้มันเกินเนี่ยมันจะทำให้มันร่อนได้นานขึ้น พื้นที่ปีกผิวปีกยิ่งใหญ่เท่าไหร่ มันจะทำให้เรายิ่งร่อนนี่ครับ พอเราได้แบบนี้แล้ว นี่ ทีนี้เราก็ ทำเหมือนเดิมครับ เอาขึ้นมา ทีนี้เอาขึ้นมานะครับ ทำเหมือนเครื่องบินต้นแบบเลยครับ แบบนี้ พับให้มันดีๆ รูดด้วยนะครับ จะได้ร่อน เวลาร่อนมันจะได้ ไม่ต้องอ้าออก ถ้าอ้าออกแล้ว wind shear จะทำให้มันแบบหมุน นี่ครับได้แล้วครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปให้เราทำแบบนี้ครับ ให้เราทำเหมือนเครื่องบินต้นแบบ คือทำ elevator ครับ ให้เราฉีกกระดาษตรงนี้ ฉีกกระดาษตรงนี้ครับ ฉีกไปเลย นี่ครับ ฉีกกระดาษตรงนี้ ทีนี้เราก็โฟลขึ้นไปข้างบนครับโฟล ฉีกให้มันยาวยาวๆกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ครับฉีกถ้าอยากให้มันแบบว่าให้มันเลี้ยวได้นะครับพอเราฉีกได้แบบนี้แล้วปุ๊บเราก็ห่อขึ้นด้านบนเลย ห่อแบบนี้นะครับ ห่อขึ้นเหมือนขึ้นสึนามินี่พอเราได้อย่างนี้นะครับถ้ามันแบบว่ามันย้อนกลับนะครับทำให้ลมนะครับลมมาตรงนี้ทำให้เครื่องบินเนี่ยมันเกิดแรงต้านมหาศาลทำให้เครื่องบินเนี่ยเกิดภาวะ stall ได้นะครับแล้วว่าแต่ stall นี่คืออะไร stall เนี่ยครับก็คือการร่วงหล่นหรือว่าการที่เครื่องบินนั้นสูญเสียแรงยก เราต้องทำป้องกันอย่าให้ stall โดยการผลักมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง นี่เราก็จะได้ประมาณนี้อีกด้านหนึ่ง นี่ได้แล้วครับ อึ๊บอึ๊บ นี่ได้แล้ว เหมือนเครื่องบินต้นแบบมากครับทีนี้เรามาลองปากันดูดีกว่าว่าจะเหมือนเครื่องบินต้นแบบไหม เดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบเครื่องบินใหม่กับเครื่องบินต้นแบบให้ดูนะครับ เครื่องบินต้นแบบ เครื่องบินต้นแบบก็ไม่แย่ครับ ลองเครื่องบินแบบเพิ่งทำใหม่ๆสดๆร้อนๆ โอ้ เครื่องบินแบบใหม่ร่อนดีกว่าเครื่องบินต้นแบบอยู่เท่าหนึ่ง คือเครื่องบินลำนี้มีพื้นที่ผิวปีกมากกว่าเครื่องบินลำใหม่มีพื้นที่ผิวปีกมากกว่า แต่เครื่องบินลำเก่ามีพื้นที่ผิวปีกน้อยกว่าทำให้มันร่อนได้ ช้ากว่า เพราะฉะนั้นเครื่องบินลำใหม่ดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรารอบนี้ครับเราจะมาร่อนให้ดูแบบจริงๆจังๆนะครับที่บันไดนะครับร่อนตั้งแต่บนลงล่างไปดูกันนะครับ โอเคเท่านี้นะครับไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ